เดี๋ยวมันหลาย ธรรมชาติล้วนๆผู้ใดเสียค่าส่งเอาเดี๋ยวส่งให้ครับหน่วยใหญ่นะผม อันหนึงก็สิประมาณจัก3กำปั้นใหญ่ละหน่วยใหญ่กว่าหมู่นะ อ่ะ วันนี้พายายซ่ามาเลาะตลาดวังสะพุง ซื้อของไปเฮ็ดน้ำจิ้ม
โอ้ยนี่ไง เออพวกนี้ไม่อันน้อยๆบ่มีบ่
อันนี้เล็กสุดแล้วครับ
อิหยัง
บ่มันมีน้อยกว่านี้อยู่
น้อยกว่านี้ก็มีครับแต่มัน
มันมีน้อยกว่านี้อยู่
บ่
ราคาก็เท่ากัน
ออกเปิดหูเปิดตา พอดีน้ำจิ้มยายซ่าเบิดพอดีครับถึกสั่งล็อตใหญ่
หลอดใหญ่
<laughs> น้ำจิ้มล็อตใหญ่เนาะ
นี่เป็นโหระพา โหระพา
โอ้ผักมันงามแต่ว่า
ปลูกเอง
โอ้งาม ขนาดไหน
ปู
หลังจากที่เราไปเดินตลาดมาอีกเป็นอีกมือนึงละมือนี้ เตรียมทำน้ำจิ้มอ่ะกินเขาซะก่อนนับแรก
กระเทียมก็เป็นกระเทียม
เมนูผักจังเดียวเลย
มันสิสลัดผักมันสิ ต้องล้างไปเลยจังสิบ่ได้
มันถึกน้ำมันก็สิเปลี่ยนแนวใหม่ตัว
เอาตะปูอัดก็ได้มาแปลงนี่แล้วแค่เราก็ต้องใส่เลย
เมนูผักนะครับวันนี้ อันนี้พาห้องสิซัก น้ำจิ้มมื้อนี้น้ำจิ้มที่ได้ว่าสูตรสองมื้อนี้ฮอดสูตรสองว่ามื้อนี้
โอ้ย สูตรหนึ่งไก่มันเบิดให้มันแล้วเถอะ สูตรสองบ่ได้หรอก
เป็นหยัง
มันตะแกกระเทียมเบิดเครื่องมือแล้ว
เออสูตรสองก็เป็นมือใหม่ซะนะ
สูตรสองมืออื่น
ผู้ใดอยากทดลองสูตรสองก็ นี่ได้
สูตรสอง
สั่งจองไว้ได้
สูตรสองสิมีกำไรบ่ล่ะเท้า
สูตรสองก็บ่รู้ละลองทดลองซะก่อนว่าสิอยู่ได้โดนบ่เพราะว่าสูตรสองสิมีน้ำมะนาวมีอิหยังเข้ามาเดี๋ยวเฮาเทส กินก่อนสูตรที่ไปเรียนมา
สูตรสองเพิ่นกะเครื่องหลายอุบาท
เอา แต่มันสิอร่อยบ่เนาะ มันหยังนี่จะว่าแกงไก่บ่เนี่ย
ไม่หยัง
เป็นแนวใหม่ละมั้งได้แช่ตู้ไปบ่
ยังไกลจังบ่ได้ บ่รู้แล้ว
วัน
บ่รู้เลย บ่บอกเนาะบ่อันเอาของเนาะ
บ่ได้ นี่กินป่น
บ่บอกผู้ใดมาทีหลังก็เก็บ
ปลาไงก็ลวกผัก
ของใส่ซะ แก้วเป็นไง สักคำ
จักเด้อ
เป็นว่าข้างแก้วตำไว้ดอกผู้เฮ็ดบ่ได้กินอ่ะ
เจ้าบองบ่
เออ
โอ้นี่ดีกะหล่ำผัดน้ำปลา แต่ว่าตอนนี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วจะไปทำธุระสต็อปไปก่อน เลี้ยงตัว กระทะเพิ่นเฮ็ดอีหยังอ่ะ
ก็ ผู้ใดอ่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้ยายสาเพิ่นจะเตรียมของทำน้ำจิ้ม ถ้าเป็นไปได้ก็จะ
ส่งน้ำจิ้ม
สูตรสองเฮาต้องอันนี้
ส่งเพิ่งมาปีใหม่
เพราะว่าตอนไปเรียนน่ะมันแซ่บอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเก็บไว้ได้โดนส่ำใดเดี๋ยวจะทดลองเบิ่ง
ให้ฟรีอยู่แล้วค่าส่ง
อันนี้เป็นมะละกอนะครับแบบธรรมชาติผู้ใดมากินบักฮุง เดี๋ยว มันหลาย ธรรมชาติล้วนๆผู้ใดเสียค่าส่งเอาเดี๋ยวส่งให้ครับหน่วยใหญ่นะ ผมหน่วยนี้จักโลนี่ 3-4 โลได้
บอกว่า
แม่นอยู่บ่
มันบ่ได้ต่ำเนาะมันกวน
เดี๋ยวให้ยายซ่าส่งให้แต่เสียค่าส่งเอาส่งให้ฟรีๆเลยผู้ใดอยากเพราะว่ามันค่อนข้างจะหลายสุกเรื่อยๆ เยอะมากกินบ่ทันกินจนเบื่อ อาจจะเบื่อแล้วมั้งบ่เห็นปาดกินแม่นบ่
โอ้ยปาดออกมาบ่แซ่บกะบี้ถิ่มเนาะ
บ่อันนี้ก็บ่รับประกันนะเรียบบางลูกนะหน่วยนี้มันแซ่บบ่ซั่นเอามาแต่พุ่น
อันมาแบบนี้แซ่บอยู่
เออ
หวานไม่ปาดมาวันนึง ว่าบ่หวานบ่ซิมเว้ย
เมนูลดหุ่นขนาดเนาะของเฮานี่เนาะ อันนี้เมื่อคืนนี่กินปลาเผากันครับ น้ำจิ้ม
ต้นไหนบ่แซ่บก็ตัดทิ้งโลดว่าซั่นอย่าจงมันไว้
ตาจิ้มรสเดี๋ยวมาจงไว้เฮ็ดเนี่ย
เดี๋ยว
อิ่มแล้วบ่เนี่ยปิดได้เลยเดี๋ยวเขา
อย่าเพิ่งปิดกินเดี๋ยว
บักเงาะบักเงาะก็มีนี่นาบักเงาะแต่บักเงาะต้องมากินเอาเพราะว่ามันหลายอยู่หลายต้นอยู่
เพื่อนแม่เริ่มหลายบันที่นี่แต่ว่าสิได้ขาย
เพิ่นสิบ่ได้ขายแบบว่า
ผู้ใดก็ตั้งท่าว่าบักเงาะสุกขึ้นมาเลยยายสากับ
แต่มันแซ่บอีหลีเลยแบบว่าธรรมชาติครับเพิ่นบ่ฉีดยาเพิ่นบ่เฮ็ดอีหยังเลย ธรรมชาติล้วนๆบักเงาะหอมแซ่บ
ก็ซุ่มมันซุ่มที่บ่ได้มางานแต่งมา
เดี๋ยวมันสุกยังมันสุกยังมาอันนี้
ไอ้ต้นเพิ่มซื้อมาปลูกมา
เพื่อผู้ใดช่วย FC เพิ่นอยากซิมก็เดี๋ยวสิจัดใส่กล่องงามๆแต่ว่าเสียค่าส่งเอา
ไล่ดนตรีไล่นั่นเนี่ยเขาแล้วโอ้เสียดายที่น้อง หารถบ่ได้เลย
นกอะเข้าไปมันเข้าได้บ่น่ะ
เจ้าไม่มันหุ่นไหวอยู่
<laughs> เขาบ่ได้ก็อยู่นั่นบ่ตามความรำคาญ
เป็นแกงของมัน
บินหาหมองเขาเลยล่ะ
นี่ครับ สนับสนุนโดยอเมซอน สาวสวนยางของเราต้องมีขวดนมนะครับ จะไปซื้อครับซื้อแล้วขวดละ100นม แนะนำให้ไปขอครับไปทำทาไปซื้อจักแก้วหนึ่ง ทำทาไปซื้อแก้วหนึ่งแต่ว่าปกติก็ซื้ออยู่แล้วล่ะ
สองแก้ว
โอ้ทำทามันวันนี้
แล้วก็
เฮ้ยเขาแถมบ่หนึ่งแถมหนึ่งบ่
แมนไม่ซื้อสองแก้วได้กระป๋อง
นี่ครับ ยอดน้ำกรดดีเลยแหละ 4กระปุกเขาจะมีหลายอยุ่นบ่เขาจะว่า เขาจะบ่ได้เอาไปขายมันบ่
ไม่
บ่หมายถึงเขาจะบ่ได้เก็บไปขายของห้างบ่ มีกล่องให้พร้อมเนาะดีครับ เอออเมซอนโฆษณาอเมซอนต้องสนับสนุนแล้วนะครับ ข้างบ้านเนาะเพื่อนบ้านเนาะก็กำลัง แก้หนาวกันอยู่ครับซุ่มพ่อใหญ่เพิ่น รวงข้าวนั่งกินข้าวกันอยู่ ไปเบิ่ง นี่ให้พ่อเฮ็ดกับ เจาะ
พอดีเลย
แนะนำชาวสวนยางครับอเมซอน เขาไปซื้อแล้วก็ ขอเพิ่นขอเขาเจ้าครับขอพนักงานน่ะสิใจดีให้อยู่แล้วมั้ง โบะ มาเบิ่งทุเรียนเฮา อันนี้ทุเรียน ใหญ่ส่ำใดแล้วแต่ว่าทุเรียนอันนี้บ่ได้ส่งนะครับนี่ บ่ได้เสียค่าส่งนะครับอันนี้ธรรมชาติคือกันครับ นี่ ผู้ใดมีวิธีครับแนะนำเดี๋ยวจะให้ยายสาปลูกอีกอยู่ อันนี้ของพ่อเพิ่นครับ หน่วยใหญ่ละ แต่ว่ามันบ่เห็นสุดย้อนแสงนะต้องเบิ่งทางพุ่นครับ ต้องเบิ่งทางผีเออ นี่ ไกลๆเลยครับ หน่วย อันหนึงก็สิประมาณจัก3กำปั้นใหญ่ละหน่วยใหญ่กว่าหมู่นะครับ หน่วยหน่อยหน่วยหนึงอยู่หั่น แต่ว่าหมกฮุงหลายโอ้นี่เดี๋ยวหมกฮุง ลองมาแล้วก็ได้สุก เยอะครับเสียค่าส่งเอาเด้อผู้ใดอยากกินธรรมชาติล้วนๆครับ นี่ อันนี้มะเงาะ เดี๋ยวมันเป็นมาก็จะฝากครับ เสียค่าส่งเอา เนี่ยไปถึงไหนแล้ว ข่าว อัปเดตข่าวบ้านเมืองอย่างเดียวบ่
อะไรเฮ็ดหยังอยู่ซักผ้า
ซักผ้า
หมองตา
เอ้า โอ้วายอยู่มันก็เกิดแล้วเธอไปซื้อเขาบ่นี่ พักยัง
ข้างนี้ขนาดประกาศว่ากระลำดอก
<laughs> วายุคือจิกาเลยขึ้นเร็วแท้ป่ะ จักบาทล่ะถาดจักบาทล่ะน่ะ
เบี้ยละบาท
เขาให้ถาดมาเลยดิ
เขาก็ตัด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 เลยแหละ
บ่
อันนึงถาดนึงมันเป็นร้อย
โอ้คือมีมิวสิกกันว่าทางพุ่นเนาะ มันจะได้กินหมากบ่มะเงาะเฮาเหมือนงวดเนี่ย อันนี้ก็ต้นมะเงาะคือกันนะครับนี่โอ้บักพริก กะเพราโอ้มีกะเพราแล้ว โอ้ใหญ่เร็วขนาดต้นมะฮุ่งต้นนี่ เห็นอยู่ นี่อีเลือดครับบักพริกเขาก็บ่เก็บเนี่ยนี่ สุกโอ้มึงเนี่ย เน่าครับธรรมศาสตร์เกินไป น้ำจิ้มยายซ่าให้ยายซ่าทำไปก่อน สั่งได้เหมือนเดิมครับน้ำจิ้มปลาร้าปลาร้าเนี่ยขายเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะไปขายตลาดอยู่จังหน่อย อ่ะไปเจอกันคลิปหน้าโอ้เปิดเพลงข้างพุ่น มวนคัก มันหยังนี่เอาได้ระบบปวดเดี๋ยวซื้อมัน เฮ็ดหยังก่อสลัด ปวดเพิ่นเฮ็ดสลัด
ใบม่อนท่านอะไรอยู่
ฮะ
ใบม่อนท่านใด
ต้มปลาแดกบ่ อ่ะ
ใบม่อนมาปั้นใส่นี่ล่ะ
ไปเจอกันคลิปหน้าครับ หาเบมอนบ่
ที่หา
จะใส่เลี้ยว
ถ้าไม่ใช่สวยบ่